เราลองทายอีกสักนิดนึงไหมวันเกิดแบบจันทร์
จันทร์อังคารถึงอาทิตย์
อ๋อจัน
อ่าวันอาทิตย์
อะไร
วันศุกร์
ต้อนรับเขาเลยยินดีต้อนรับพี่พี
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
คือว่าเราจะมาทายทงใจใจอยากจะรู้ใจบิวกินเออ
หายใจใจใจ
สนิทกันมากี่ปีละ
โห
นานหรือเปล่า
เกือบเกือบห้าปี
เกือบห้าปี
ห้าปี
ใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกัน
ไม่
คนละโรงเรียนนะ
อ่ะแล้วไปประจวบเหมาะอะไรอ่ะ
เรียนพิเศษที่ไต้หวัน
พี่จะเรียนมห้ามหกตอนนั้นกินจะเรียนมห้า
แล้วเรียกมันน้องไหม
ไม่เรียกไม่เรียก
เอ้ย
เรียกอีสัตว์
อันนั้นมึง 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 อ่ะแล้วไงแล้วไงแล้วไง
แล้วแล้วคือจริงๆอะเจอกันที่เรียนพิเศษมาหลายเดือนเลย แต่ว่าไม่เคยคุยกันเลยอะไม่รู้จักไม่สนิทไม่อยากมองหน้าไม่ชอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มึงก็ชอบกันนั่นแหละ
ก็คือไม่ชอบหน้า
เออ
แล้วพี่รู้สึกไงปะ
เหมือนนั่นแหละ
ไม่มันน่ะเป็นคนมาชวนคุย
เอ้ย
อ่า
ไม่อยากมองหน้าไม่ชอบหน้า คือไม่เคยคุยกันแต่ว่า คือคือเหมือนกับว่าพอ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะต่อต่อกูอยากรู้แล้วไง
มัน
มึงมึงอย่าลอกมึงอย่าลอก
ต่อ อ่ะแล้ว
คือ
มึงอย่าลอก
ไงต่อ
ตอนแรกเราอยู่นาดาวใช่ไหมแล้วเราไม่รู้ว่าเขาอยู่นาดาวแล้วเหมือนว่า
อ๋อ
พอเรามารู้ทีหลังว่าเฮ้ยอ้าวนี่อยู่นาดาวแล้วเหมือนกับว่าเราจะต้องไปเวิร์กช็อปด้วยกันเวิร์กช็อป acting ด้วยกันเลยแล้วก็เลยเอ้ยเดี๋ยวต้องเจอกันแล้วก็เลยแบบเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนี่ไปเจอกันนะอ๋อเออโอเคแค่นี้ แค่นี้
อ่ะแล้วไม่ไม่แล้วตอบว่าอะไร
อืม
เอ้ย
ไม่ไม่แล้วหลัง
ไว้ตัวไม่นี่
แล้วหลังจากนั้นเป็นชวนเหรอเอ้ย กลับไงอ่ะ ไปกินข้าวไหมก็ไปส่งบ้าน
เดี๋ยวขับไปส่ง
เอ้ยเดี๋ยวนะ ใครจะไปส่งใครนะ นี่จะไปส่ง
นี่ไปส่งแต่ว่าไม่ได้ไปส่งนะอะไร
อ๋
อ่
เงี้ย
โอ้ตอนนั้นเขายังไม่ขับ
า
อ
รถ
ชวน
อ๋อ
เราขับรถแล้ว
กูอยู่มานานไม่เคยชวนกูกลับเลยนะไอ้เหี้ย
เออ กูอยากจะไปส่งกูบ้างไหมล่ะเพื่อน
นะ แล้วมึงก็ไม่เคยชวนกูกลับเหมือนกัน
นี่ไงผมไปส่งพี่ตี้ไง
เหี้ย
เออ แต่มันไปส่งไปส่ง
อ่าเป็นผิดที่กูเอง
ที่บ้านมันนะ
เออ ไม่น่าจะเกี่ยวกับมัน เกี่ยวกับมึงนั่นแหละก้อย
กูเอง
โอเค
อ่ะ
ไหนๆก็สนิทขนาดนี้เล่นทายใจดีกว่า กติกาคือ
อ่ะอย่างงี้อ่ะอ่ะ
มึงก็เป็นเพื่อนกันมานาน กูสามคนก็เป็นเพื่อนกันมานาน
มึง ก็เป็นเพื่อนกันมานาน
เออ
คะแนนใครเยอะกว่ากัน
ชนะ
เออ
ชนะได้อะไรอ่ะ
เออกำลังจะพูดพอดีเลย
อ่ะเลี้ยงกูเบอรี่ไป
อ่ะไอที่สั่งสั่งกันมาเป็นสิบสิบแก้วอ่ะ จ่าย
ทีมอะไรดีอยากเป็นทีมทีมอะไร
ทีมช้อนกับทีมซ่อมไหน
อ่ะช้อนหรือซ่อม
ช้อนอ่า
โอเค
ช้อนซ่อม
เนี่ยเฮ้ยช้อนหรือส้อมช้อนมีสองส้อมมีสามช้อนหรือส้อม
เดี๋ยวโปรดิวเซอร์เราซึ่งจริงๆเป็นโปรดิวเซอร์แปลรักฉันด้วย
อ่า
จะเป็นคนโยนโจทย์กติกานะคะก็คือว่าเดี๋ยวเราจะบอก choice สอง choice นะคะ โดยที่เราจะบอกเป็นซ้ายหรือขวา
For example
ซ้ายส้มขวาแอปเปิลหนึ่งสองสามเอ
หนึ่งสองสาม
เย้
อ
อะไรอย่างงี้ อะไรอย่างงี้
เพื่อนซี้คู่ใจแดกส้มทุกวัน
เออ
ข้อแรก
ซ้ายทะเลขวาภูเขา
หนึ่งสอง
หนึ่ง
สองสามซ้ายขาวขวาดำซ้ายสปาเกตตี้ขวาก๋วยเตี๋ยว
สาม ข้อแรก
ข้อแรก
โอเคสองคะแนนมันอย่างนี้แหละ
ข้อแรกข้อแรก
ซ้ายนมขวากาแฟ
ไอ้
เอ้ย
ซ้ายชาบู
กูว่าเออเลย
ขวาแจ่วฮ้อน ซ้ายไปผับ ขวานั่งชิล ซ้ายหมาขวาแมว ซ้ายเที่ยวต่างประเทศ ขวาเที่ยวในประเทศ
มึงสนิทกันมากไหม
ซ้ายชอบนอน ขวาชอบกิน
โอ๊ย
ซ้ายชอบโทร ขวาชอบไลน์
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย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 ร้อนแล้ว
เฮ้ยได้คะแนนแล้วได้คะแนนแล้วต่อไป
ซ้ายสายด่า ขวาเป็นสายเก็บไม่พูด
เออ
ตอนนี้กูเริ่มโลภแล้ว
ข้อต่อไปข้อต่อไป
ซ้ายอ้อนเขา ขวาเขาอ้อน
อุ้ยแต่อันนี้จริงโอเคต่อ
ซ้ายง้อเขา ขวาเขาง้อ ซ้ายกอด ขวาหอมแก้ม
เฮ้ย
สิบห้า
ข้อสุดท้ายแล้ว
ซ้ายบิวกิ้นขวาพีพี หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ให้กูตอบตัวเองอ่ะ
จิ้นมากมึง มึง กูไม่แปลกใจเลยทำไมแฟนคลับมันจิ้นมันอะ
เราเป็นเพื่อนกันสิบปีนะ เออมา
ถ้ามึงแพ้มันนะ
ของฝั่งเรานะคะ บีมกับตี้จะทายใจก้อยนะคะ
ไงหนึ่งสองสาม
พี่นับหนึ่งสองสามนะ
หนึ่งสอง
ยังอีสานโสดยังไม่มา
อีนี่ก็เลยตลกปะเนี่ย
ซ้ายทะเลขวาภูเขา
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ซ้ายขาวขวาดำ
ว้าย
มันไม่ได้ลอกกันซ้ายสปาเกตตี้ขวาก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ใช่สปาเกตตี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ก้อยอะ
กินก๋วยเตี๋ยว
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
ไม่คือตะเกียแบบกูชอบอะไรมากกว่ากันวะ
ซ้ายไปผับขวานั่งชิล
อะไรอะไร
ซ้ายหมาขวาแมว ซ้ายเที่ยวต่างประเทศ ขวาเที่ยวในประเทศ ซ้ายชอบนอน ขวาชอบกิน หนึ่งสองสามข้อสิบ
เอาเฟียสมาก
ข้อสิบซ้ายชอบโทร ขวาชอบไลน์ ซ้ายชอบด่า ขวาชอบเก็บ
มากเลยปะ
ไม่
อ๋ออ๋อกับใครอ่ะกับเพื่อนเหรอ
มึง
เออ ใช่ซ้าย
ไม่ทันแล้ว
อะไรของมึง
แป๊บนึงนะ
อะไรของมึงอะไรของมึง
อีก้อยอะ สมองยังมีแต่ผู้ชาย
คือแบบพูด
ก็เลยคิดว่าแต่ผู้ชาย
คิดเรื่องผู้ชายงงมากกูคุยกันเรื่องเพื่อนอยู่แข่งกันเรื่องเพื่อน
ลืมไป ลืมไปว่าถ้าเพื่อนอะด่า อุ๊ย ไม่ได้มันเป็นตอน
ถือว่าเสียคะแนนไปแล้ว
ผิดแล้วผิดไปแล้ว
อุ๊ยขอโทษนะเพื่อน
อีก้อย
อีก้อย
ไม่มีสิทธิ์
อีก้อยสัตว์
ซ้ายอ้อนเขา ขวาเขาอ้อน
มึงมีซ้ายได้มากกว่านี้อีกไหม
เจ๊
มีซ้ายมากกว่านี้อีกไหม
ตายได้อีกเลย
มาจากข้อต่อไป
ซ้ายง้อเขา ขวาเขาง้อ
ต่อไปจ้า
ซ้ายกอด ขวาหอมแก้ม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
คุยอันนี้ไม่รู้อะเออเออ
จริงเหรอ
กูกูว่ากูว่ามันชอบสองอย่างวะ
อุ้ย
จริงเหรอโอเคโอเคโอเค
ชอบของแกมะ
ก้อยนัตตี้ดีม
ถือว่าผิด
ชี้ไข่หนึ่งสองสาม
หัวใจหัวใจ
ไปเลิกเหรอเรื่องนี้ อะไรเนี่ย
กูกูอะคิดว่า
คือว่าเรารักกันใช่ไหมเนี่ยเออ
เออแต่ว่ากูที่กูคิดคือวันนี้ตอนนี้ทายใจก้อยก็เลยก็เลยชี้ก้อยไงว่าเรากำลังทายใจก้อยอยู่
แต่ฉันเลือกพวกเธอสองคนไง
ปะ เออแต่เราเลิกอย่างงี้ความรักอย่างงี้
เอาไม่ได้
แป๊บนึงเราได้กี่คะแนนเราได้กี่คะแนน
เลิก นี่ผิดสามพี่ผิดสอง
นี่พี่สามนี่พี่แพ้เลยนี่ขอกันมา
อ๋อ เน็ตเพราะมึงอ่ะคิดถึงผู้ชายมากกว่าพวกกู
ขอมึงเลยเอออีเหี้ย
อีกแล้ว
มาย้ายที่
ส่งผลกระทบเลย เป็นไง เดินออกตี
จริงโดนด่าเลยยืน
เออ ไม่ครบแล้วพวกมึงโดนโดนเพื่อนทิ้งแล้ว
เออ ใช่เห็นผู้ชายดีกว่า
แต่ถ้าให้เลือกก็เลือกเนตตี้กับดีมอ่ะแต่ให้เลือกอย่างนี้เลยก็เนตตี้ดีมเลือกเนตตี้กับดีม
ถ้ามีผู้ชาย ยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ยังรักกันเหมือนเราก็ยังรักกันเหมือน
เล่นละครทำไม เล่นละครทำไม
เอาเรารักกันเหมือนเดิม
เดิม ก็นะพี่ดีม
เฮ้
เฮ้อันไหนบิวกิ้นพีพีลงพลังสิ
หนึ่งสองสาม
เฮ้
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรของกูเนี่ย
เสียงกูเล่นไปด้วย
จิ้นสินจิ้น
เอาเป็นว่าศึกในครั้งนี้สองคนนี้ชนะ
ชนะได้เพราะฉะนั้น Story วันนี้
พวกเรายัง
เราจ่าย
อ่ะแปลรักฉันด้วยใจเธอ on air ไปหนึ่ง
ยังไงบ้าง
EP แล้ว แซ่บสิ
ต่อไปนี่จะเข้มข้น
เอางี้อยากรู้ เล่นยากไหมถ่ายยากเล่นยากไหมทั้งสองคน
ยาก
ยากยากมาก
ยากมาก
ก็พอมาเป็นรับบทเป็นนักแสดงนำสองคนใช่ไหมจากเรื่องที่เราเป็นสมทบเนาะจริงๆมันก็ยากขึ้นเยอะเลยเพราะว่ามันต้องทำกันบ้านมากขึ้น
อืม อืม อืม
แล้วคราวนี้พอไปภูเก็ตช่วงนั้นก็มีฝนตกด้วย เดี๋ยวถ่ายไปเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวต้องย้ายซีนเข้ามาข้างในข้าง
จริง
โหเยอะ
นอก
เดี๋ยวโปรดิวเซอร์กินเจ
วนไปวนมา
วนแบบเนี้ยฝนตก
ใช่ภูมิกับก็เรื่องมากพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วให้ทำไงก็ต้องเล่น
เยอะ
แต่ว่านั่นแหละพวกมันดูตั้งใจมากจริงๆนะเรื่องเนี้ย
ใช่
เออ
ก็เดี๋ยวอะให้สองคนนี้ฝากซีรีส์หน่อยสิแปลรักฉันเนี่ยยังไงดี
ก็ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ทุกวันพฤหัสสองทุ่มตรงทาง LINE TV เท่านั้นครับ
อืม
อื
ยังไงคุณ
ม
มาก
กิน
ก็จริงๆสำหรับซีรีส์แปลรักฉันเนี่ยผมรู้สึกว่า คือมันเป็นซีรีส์ที่พูดว่าไงอ่ะพูดถึงอ่าช่วงอายุอายุหนึ่งนะก็คือช่วงม .6 ก่อนเข้ามหาลัยแล้วมันผมว่า
รุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
ผมว่าแล้วมันก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ของผู้ชายสองคนด้วยอะไรเงี้ยจริง ๆ ผมว่าคนคนในยุคนี้ก็สามารถดูที่เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเข้าใจเอ่อความรู้สึกของของ
คนสองคนเนาะ
ชายมากขึ้น
อืม
อืม
ส่วนคนที่เหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ดูได้ เพราะว่าจริง ๆ วัยรุ่นในแต่ละยุคมันก็เปลี่ยนไปนะ ไม่ว่าจะเป็น
มันมันมีพูดเรื่องถึงครอบครัวด้วย
อ่าครอบครัวความสัมพันธ์ การศึกษาอะไรต่างๆผมรู้สึกว่า ดูแล้วน่าจะเข้าใจเด็กยุคนี้มากขึ้นใช่
เด็กมากขึ้นคือมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่า ความรักระหว่างผู้ชายผู้ชายแต่มันมันเป็นภาพใหญ่กว่านั้น
ขายของอีก
แปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะ วันไหนคะ
สุดปังมากค่ะ
วันไหนคะ
พฤหัสสองทุ่มตรง
พลาดสองทุ่ม
ที่ LINE TV ค่ะทุกคน
เย
เย้
้
ฝากน้องๆด้วยนะคะ ฝากน้องๆด้วยนะคะดูกัน
ฝากด้วยค่
จริงฝากซีรีส์ด้ว
เยอะๆนะคะ
ะใช
ย สนุกแน่นอน
่
อ่ะ มันจะมีคำถามสุดท้าย อันนี้ถามสองคนเลยดีกว่า
อ่า
เออ ได้อ่ะ
ตอบด้วยนะดีนะ ทั้งสองคนเลย
อ่ะสรึงสรึงสรึง
อันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามถ้าหนูรักพี่จะรักปะ
รักเออ
ลา
อ่ะแต่นี้
รัก
กอดกอด แต่รักพวกมารักมากๆ ก็ฝากน้องด้วยจริงๆค่ะเป็นแบบ
มึงเหมือนป้าแก่เลย
เออ แต่ว่าเป็นน้องที่สนิทกันไงก็เลยแบบอ่ะนะคะนี่อ่ะ
ฝากแปลรักฉันด้วยใจเธอนะ แปลรักฉันด้วยใจเธอนะ
โอเคฝากด้วยค่ะ
เฮ้ย มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยป่ะ
I told sunset about you.
อุ้ย
อ่ะโอเค
ไปละ
ฝากน้องๆสองคนด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมฝากช่องเราด้วยค่ะ
ค่ะ ก้อยนัตตี้ดรีมนะคะ แล้วก็มีแฟนเพจค่ะ ก้อยนัตตี้ดรีมเหมือนกันค่ะ
subscribe นะคะกดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ไปแล้วจ้าวันนี้ขอบคุณน้องสองคน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสถานที่ด้วยค่ะ
ขอบคุณสถานที่ด้วยค่ะกูเบ่อรี่ลิง.
แบรี